ฝุ่น PM สองจุดห้า ทำลายสุขภาพคนวัยทำงานต้องระวัง
ฝุ่น PM สองจุดห้า ไม่ได้แค่ทำให้จามหรือระคายจมูก ถ้าสูดเข้าไปทุกวันอาจก่อให้เกิดอันตรายกว่าที่คิด ซึ่งความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตรายเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้คือ หนึ่ง ปริมาณฝุ่นในอากาศ สอง ระยะเวลาที่ได้รับสัมผัสฝุ่น สาม กิจกรรมที่ทำกลางแจ้งหรือมีการออกแรงมาก สี่ ปัจจัยส่วนบุคคล เช่น เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หญิงมีครรภ์ หรือคนที่มีโรคประจำตัว จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ สำหรับใครที่ต้องทำงานกลางแจ้งทุกวัน ควรเช็คค่าปริมาณฝุ่นก่อนออกไปทำงาน หากมีโรคประจำตัว ควรจัดเตรียมยาให้พร้อม และสวมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นอย่างถูกวิธี เมื่อกลับบ้านควรอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า หากปริมาณฝุ่นอยู่ในระดับอันตราย ควรหลีกเลี่ยงการทำงานกลางแจ้ง และที่สำคัญควรสังเกตอาการผิดปกติของตนเอง หากมีอาการไอ เหนื่อยมาก แน่นหน้าอก ควรรีบพบแพทย์ อย่าลืมเช็คค่าฝุ่น ใส่หน้ากาก และดูแลสุขภาพตนเองทุกๆวันนะครับ